สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ตัวการใช้โปรแกรม Figma เพื่อออกแบบ Mobile App ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือ Coffee App หรือว่าร้านกาแฟนะครับ ผมก็จะประกอบด้วยกาแฟ แล้วก็ส่วนที่เป็นเบเกอรี่นะครับ ผมจะมาพูดถึงภาพรวมของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งตัว ยู ไอ Design ของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เจ็ด หน้านะครับ ก็คือหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ หน้าลงทะเบียนแล้วก็หน้าหลัก ซึ่งหน้าหลักเนี่ยก็คือหน้าที่ User เนี่ยทำการล็อกอินเข้ามาก็จะพบกับหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือหน้ารายละเอียดนะครับ รายละเอียดในที่นี้เนี่ยก็คือรายละเอียดของตัวกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ที่เราทำการจัดจำหน่ายนะครับ ต่อมาก็คือหน้าตะกร้าสินค้านะครับ หน้าชำระเงิน แล้วสุดท้ายก็คือหน้าขอบคุณหรือว่า thank you page นะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัว wireframe ในแต่ละหน้ากันนะครับ ผมเริ่มด้วยหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโลโก้นะครับ username ที่เป็น text box นะครับ แล้วก็ password แล้วก็มีปุ่ม login นะครับ ในกรณีที่ user ของเราเนี่ยยังไม่มีตัว account เนี่ยเขาสามารถที่จะลงทะเบียนได้ โดยการคลิกที่ด้านล่างนะครับ นอกจากนั้นเราก็สามารถที่จะล็อกอินด้วย Social Network นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google หรือว่า Line นะครับ ต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของ Register นะครับ ก็จะประกอบด้วย username นะครับ password แล้วก็ส่วนที่เป็น confirm password นะครับ แล้วก็ปุ่ม register นะครับ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยก็จะต้องมีปุ่ม back เพื่อที่จะกลับไปยังหน้าตัวเข้าสู่ระบบได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือหน้าหลักนะครับ หน้าหลักของเราเนี่ยผมจะดีไซน์ออกมาเป็นสไลด์เมนูนะครับผมก็คือ ผมเนื่องจากว่าตัวร้านกาแฟของเราเนี่ยมันจะมีเมนูอาหารที่ไม่เยอะนะครับผมดังนั้นผมก็จะใช้คอนเซปต์ในการทำสไลด์ในหน้าของกาแฟนะครับคือเราใช้นิ้วปัดนะครับ แล้วก็จะมีแท็บสองแท็บก็คือเพื่อที่จะสวิตช์ไปเมนูระหว่างตัวกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ของเรานะครับผมโดยตัว ยู ไอ ในหน้าของเบเกอรี่ของเราเนี่ยก็จะเป็น list ลงมานะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากหน้า Coffee นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เราใช้ในการออกแบบนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ ยู เอ็กซ์ Design นะครับ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยมีการเข้ามาใช้ใช้แอปตัวนี้บ่อยๆนะครับ ซึ่งหน้าแรกที่เป็นสไลด์เมนูเนี่ยเราก็จะทำการดึงตัวกาแฟที่เขาซื้อบ่อย หรือว่าซื้อเป็นประจำขึ้นมาที่หน้าแรกนะครับผมเพื่อที่จะให้การสั่งซื้อเนี่ยกดในหน้าแรกแล้วก็เกิดขึ้นได้เร็วนะครับ อันนี้ก็คือ ยู เอ็กซ์ ที่เราจะใส่ลงไปในตัว ยู ไอ ของเรานะครับผม ต่อมานะครับผมหน้ารายละเอียดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อกาแฟรูปนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นเรตติ้งนะครับ รายละเอียด แล้วก็จำนวนของตัวกาแฟราคา แล้วก็ปุ่ม Add to Cart นะครับ ต่อมานะครับในหน้าของตะกร้าสินค้านะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวสินค้าที่ลูกค้าทำการซื้อนะครับ ผมสามารถที่จะทำการเพิ่มลดได้นะครับ แล้วก็เลือกที่จะไป ชำระเงินด้วย Internet Banking บัตรเครดิต หรือว่ากลับไปซื้อกาแฟเพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับก็คือหน้าชำระเงินนะครับ ผมในที่นี้เนี่ยส่วนที่เป็นตัว เครดิตหรือว่า debit card เนี่ยนะครับเราก็จะมีการใส่พวกตัว card number name แล้วก็พวก ซี วี วี ต่างๆนะครับ แล้วก็กดปุ่มเพื่อที่จะชำระเงินนะครับ นี่ผมจะย้อนกลับไปในตะกร้าสินค้านะครับ ผมในส่วนที่เป็น ตัวเช็คเอาท์ด้วย Internet Banking เนี่ยหลังจากที่คลิกไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปสู่กระบวนการของหน้าธนาคารนะครับ แล้วก็ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมากลับสู่ในหน้าของ Thank you Page หรือหน้าขอบคุณนะครับ เหมือนกับส่วนที่เป็นตัวเดบิตหรือ credit card นะครับ ก็หลังจากที่ชำระเงินเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมาหน้าขอบคุณนะครับ หน้าขอบคุณเนี่ยก็จะกดกลับไปที่หน้า Home อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดของตัว Coffee App ที่ เราจะทำการดีไซน์ใน step ถัดไปนะครับผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกันในส่วนของการใช้โปรแกรม Figma เพื่อออกแบบตัว User Interface ของ Coffee App กันต่อนะครับผม